สวัสดีครับ ผมชาร์ปเทคนิค support ของบริษัท Usupply นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Ranger ทู นะครับ กล้องตัวนี้ก็คือ Ranger ทู สี่ล้านนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็สามารถคุยโต้ตอบนะครับ ก็สามารถฟังเสียงจากกล้องได้นะครับ ตัวนี้ก็คือภาพสดนะครับ ภาพสดภาพและเสียงนะครับของกล้อง Ranger ทู สี่ล้านนะครับ ก็เราสามารถฟังเสียงจากกล้องได้นะครับอ่ะเราจะมา test ในการพูดกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่อ่านี่นะครับก็คือกล้อง Ranger ทู สี่ล้านนะครับอ่าฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
no test
โนเทส
ก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับก็เงยได้ปกตินะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวสองล้านนะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือภาพสดนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการ test อุปกรณ์นะครับตัว Ranger ทู นะครับ ตัวสี่ล้านนะครับภาพและเสียงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับไปแล้วครับ